สิทธิฟังฉันก่อนเถอะได้โปรดฟังฉันก่อนนะ สิทธิ สิทธิฟังฉันก่อนสิ สิทธิได้โปรดฟังก่อน สิทธิ สิทธิ ฟังฉันก่อนสิ ได้โปรดสิทธิสิทธิหยุดก่อนเถอะได้โปรด สิทธิ
พี่นุ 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 พี่นุพี่นุ พี่นุพี่นุฟื้นสิ พี่นุพี่นุฟื้นสิ พี่นุลืมตาสิ พี่นุ พี่นุ
คู่รักคู่แค้น ทุกวัน เวลา 1 ทุ่มครึ่ง